สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กินมดส้มค่ะ กินมดส้มค่ะ
กินมดแดงค่ะ กินก้อยไข่มดแดงนะครับ ก้อยไข่มดแดงกับเจ้ากวางตัวแสบ แล้วก็แตงโมตัวป่น แตงโมตัวแสบ เจ้ากวางตัวป่นนะฮะ ที่นี่ไข่ๆ เลยนะครับ สุกแล้วเนาะ
เผ็ด
มันออกมานึ่งก่อน กินแล้วไข่มันจะแบบ มันตุบตับตุบตับอยู่ในปากอ่ะ เจ้ากวางตัวแสบ เจ้ากวางตัวป่น แตงโมตัวแสบ
กินเลย โจ้กินเลย
กินออกมาไหมหมู เจ้าก็ยิบกินไข่ก็ได้เหรอ เลือกกินไข่
เจ็ดไข่กันเลย
หวานหวาน อร่อย
อร่อย อร่อย
ที่ไหนลูก หมู อ่ะ
เผ็ดเผ็ดอ่ะ
ครับ
ปนเก่า น้ำมันก็เลยขี้ไงวะจ้อย
นี่
ตะ ไข่มัน มา
ปันอย่างกันกิน อร่อย สุดยอดมากๆ
ตัวลูก ไปบ่กินอีกก้อยว่ะ ใส่ก้นน่ะ เอ๊ะ มันก็
เฮ้ย พี่จ๋า เอาไป
เจ๊ไหน จิ้มนี่เจ๊ไหนเนาะ สุ
ขึ้นกินแล้วนะ ขึ้นมา
ครับ ไหนฮะ
ตอง ตอง ตองแตงเลยนี่ อาปากอะไร
เอาไว้
อาปากหมู เรียกก็ ฮะ
คดีขายก้อยเก้า หมดแล้วนะ ก็เลย จงเลยหมด จ้ะ
อร่อย คำโอโอครับ มัน
ปกติตั้งมันสวมสองโต๊ะ
นายไผ่มีเงินนายไผ่
อันนี้ค่ะ
ก็เลยค่ะ
กาผักค่ะ กาหาผัก ผักชีลิ
กาน้ำไผ่
กาจ้ำไผ่กับลูก จ้ำผักกับลูก
สุดยอด
กาอะไรก็ของลูก กินผักผักเอาเลย จะไปกินผักผักก่อน
นี่ครับ
แม่แม่
เหมือน
ไอ้กวางแจกอะ ไม่แจก ก็กวางแจกอะ เชื่อตั้งได้นะ แจกกันนะน่ะ แจกเลย
กิน กินอย่าโม้กัน
แจกเลย ก็บอกครับ
สามมื้อเลี้ยงให้หมูก็บอกกัน
ก็ไม่บอก ก็บอก ก็เปรี้ยวเลย
กวางกับทุ่งๆ มันก็ไม่ได้ของมาเลยหรอ
ไม่ได้ห้ามครับ กวางมันมีตัว
มันจะละลายเข้าไปในปาก แต่ว่ามันมีเปรี้ยวนิดๆ กับแม่ของมันนะ ครับ ไอ้หมอมาหาแล้วขวดเหล้ายังพี่ไพ่มาหรือไม่เหล้า ขวดเหล้ายังพี่ไพ่หรือ ขวดเหล้าอ่ะ แกมเหล้าป่าก็แซ่บนะครับ
นี่ข้าวตีไผ่ได้
ให้มันคุณกวางนั่นน่ะ คุณกวางโต๊ะแซ่บนั่นน่ะ
มีหลายชาวไผ่ละ มีหลายชาวไผ่ใช่ไหม
กินแล้วมันจะไม่กลิ่น ผลไม้ เน่านิดหน่อยนะครับ
จะหาเงินไผ่น่ะ
อ่ะมุ่นจ้อยกวางผักมุ่น นี่ครับ ลุงโถเนี่ยเคยกิน มดชมกันมากนะ ห้องลุงโถมาก อันเลยมาเลยมาปรับปรุงกันมา เอาเราฮะ มาเลยมา ต้องมีอ่ะวันไหนวันพี่น้องอีกทางนึงไหนไหนเนี่ย
เอายิ้มมา ยิ้มกว้าง
เออ ได้ได้นั่นแหละ
ยิ้มกว้าง
กดง่ายนั่นเด้กดผิดก็เดี๋ยว หมักนิ่มเนี่ยวันเจ้าเขาเรียกทางงานเนี่ย
หมักนิ่ม หมักนิ่ม มันแก้วนี่มั้ง มันแก้วนี่แก้ว
ก็ท่วงท่วงโถย
ก็ท่วงท่วง
ก็ยืนโถมากินชิมมากินมาชมนะ
ไอ้ถูก แม่ไม่ใช่หมอ แม่ เชื่อบอกไม่เหรอ เออมันจะบอกว่าได้
กินของแซ่บก็ต้องกินของแซ่บตามไปด้วยนะฮะ มือของม่วนเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับพี่น้อง มันไม่มีอะไร นะ แต่อยู่ดีมันก็ปวดขึ้นมา มันแบบว่ามันบวมขึ้นมา เดี๋ยวมองดูว่าอันมีอะไร แทงก็ไม่มี เมื่อคืนก็ปวดทั้งคืน
ไม่เอาไปไว้ที่ไหนเห็นละ
คำ นี่ครับ กินเกือบหมดเลย ไว้ให้ตาข้างๆ บ้านนะ เขาบอกว่าเขาอยากชิมเบิ่ง เดี๋ยวนี้เขาไม่อยากออกกล้อง มนก็เลยจะไว้ให้เขากินแกล้มเหล้านิดนึง สุดยอดมากครับพี่น้อง แล้วมนก็จะจบคลิปแล้วนะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ แล้วก็มีข้อสงสัยยังไงก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สำหรับคลิปก้อยไข่มดแดงของมนก็จบไปแล้วนะครับ แล้วก็มนต้องขอโทษพี่น้องนะฮะ ที่ในแฟนเพจมนไม่ได้ลงทางนานนะครับ เพราะว่าตอนนี้มนก็ยังตามหารหัสผ่านนะครับ ใส่เข้าไปรหัสผ่านเดิม แต่มันยังไม่ได้จริงๆ นะฮะ คนเฉพาะรู้ก็ 400,000 กว่า มนก็แชร์ไลน์นะฮะ ในแฟนเพจ แต่ก็ขอบคุณที่ติดตามกันตลอดมานะครับ ถ้าเกิดไม่มีพี่น้องนอกเมืองในเมืองประเทศไทย หรือว่าแฟนคลับ FC ของมนน่ะ ถ้าไม่มีพี่น้องมนก็ไม่ได้มีวันนี้นะครับ ไม่ได้รู้จักผู้คนมากมายนะคะ พี่น้องเนาะ มนก็จะพยายามออกอากาศให้รู้ทุกๆ ช่องวัน ทุกๆ วันเว้นวันอย่างเงี้ย มนก็มีคลิปอะไรนะฮะ ก็บ้านมน ชนเผ่าบ้านมนทำเป็นฤดูอะไร เขาทำอะไร เขากินยังไง อะไรอย่างเงี้ย มนก็จะถ่ายทอดหรือว่าถ่ายทำให้พี่น้องได้ดู ได้รู้ ได้เห็นนะครับ สิ่งไหนที่ไม่เคยเห็น สิ่งไหนที่ไม่เคยกินนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าไปกินดูอะไรนะครับ มนจะลาพี่น้องไว้ก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ